สวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะให้เพื่อนๆดูรถหนักครับ เรามาดูทรงรถหนักกันนะฮะ คันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนะฮะ ยังใหม่ป้ายแดงอยู่เลย วันนี้ใส่ของมา สินค้าจะเป็นมะพร้าวครับนะฮะ น่าจะหนักได้ระดับ สี่ ตันกว่าๆได้นะฮะ มะพร้าวนี่ต้องถือว่าหนักนะครับนะฮะ ก็ สองพัน สองพันแปดร้อย ลูก สองพันหกร้อย ลูก
ร้อยลูกครับ
สองพันหกร้อย ลูกนะฮะ น่าจะได้นะผมว่านะ สี่ ตันเนี่ยน่าจะได้นะครับ
น่าจะเหยียบสี่ตันครับ
เพราะว่า ดูจาก ซุ้มรถนะครับ น้องไว้บอกว่าเคยวิ่งของแล้วเนี่ยนะครับ คนขับเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรู้นะครับ ว่ารถเขาเนี่ยทรงย่อประมาณไหน ถ้าเกิดสี่ตันครึ่งอ่ะน้องไว้เคย
สี่ตันครึ่งก็จะ
เหลือเท่าไหร่ได้
สองนิ้วแบบอย่างเงี้ยนิ้วครึ่งครับ
อืม ถ้าสี่ตันครึ่งก็จะลงไปมากกว่านี้ใช่ไหม
ตอนนั้นกระหน่ำมาสี่ตันสี่ตันห้าสี่ตัน ถึงสี่ตันเจ็ดเนี่ยครับ
แทบจะเหลือนิ้วเดียว
ใช่ครับ
โอ้
คือสองนิ้วยัดไม่ได้ครับ
อืมอืมของน้องไว้เป็นล้อสิบสี่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นขอบสิบสี่นะครับนะฮะ ระดับนี้นะครับนะสี่ตันกว่าๆเนี่ยคิดว่าน่าจะได้นะครับ เพราะว่าคนขับรถเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะเวลาขับรถเนี่ยเราไปบรรทุกของเนี่ยถ้าเรารู้น้ำหนักนะเราก็จะดูซุ้มล้อเป็นหลักนะครับ ว่ารถเราเนี่ยเวลาใส่ของเนี่ยมันจะย่อประมาณมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมะพร้าวก็หนักนะครับนะเหลือแต่ลูกเนี่ยนะครับ บางลูกก็อาจจะกิโลเดียวแต่บางลูกก็อาจจะสองกิโลกว่าๆอย่างเงี้ยผมว่านะ น้ำหนักนี้ต้องบอกว่าไม่หนีสี่ตันแน่นอน มาจะให้ดูทรงแหนบอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ รถหนักๆนะครับ ต้องเซ็ตให้ดี ถ้าเซ็ตไม่ดีนี่ไม่ได้นะครับนะฮะ จะรับน้ำหนักไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะเห็นไหมครับคันนี้เขาจะเจาะ รูร้อยแหนบขึ้นไปนิดหนึ่ง เห็นไหม มีแหนบหนานะครับนะฮะแหนบน่าจะเป็นสิบหกมิล หรือสิบแปดมิลไม่แน่ใจ น้องไว้คิดว่าสิบแปดหรือสิบหกเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะสิบแปด
สิบแปดเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ สิบแปดมิลห้าแผ่นครับ แล้วก็มีของเดิมเข้ามาช่วยอีกสามนะฮะ นี่ ห้ากับอีกสามเป็นแปดแผ่น แหนบทรงหลังทรงหน้าก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ตัดแหนบได้สวยนะครับนะฮะเห็นไหมฮะหัวไม่จิ้มดินด้วยนะหัวแหนบไม่จิ้มดินตัดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาตัดหัวแหนบยาวนะครับ ทรงหัวแหนบจะสวยไม่จิ้มดินง่ายเสมอกันดิเลย นี่ตัดหัวแหนบนี่ก็สำคัญนะถ้าเราตัดหัวแหนบไม่ดีนี่มันจะทำให้แหนบเราจิ้มดิน เพลาลอยครับเป็นของ ที ซี พี วาย กระทะเป็นของ เอ็ม ดี ให้ดูทรงอีกครั้งหนึ่ง นี่ รถหนักจะอยู่ประมาณนี้เลยหน้าก็จะออกเชิดๆนิดๆเห็นไหม สวยนะครับทรงสวยมาก อืม จะมาให้เพื่อนๆได้ดู ข้างหลังกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูแทบจะบอกว่าโอ้โหมุดเข้าไปไม่ได้แล้วนะรถต่ำมากเลย นี่ โอ้โห รถต่ำมาก
ก็คือเจาะเจาะโครงแหนบแล้วก็ดัดดัดแหนบช่วยเพิ่มอีก
อ๋อ นี่ครับของน้องไว้นี่เป็นตรงเต็งเป็นบุตเล็กอาจจะดีอาจจะระบีได้นะก็เป็นตรงเต็งที่เป็นตรงเต็งสั้นนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเตี้ยมากเดี๋ยวขอดูนิดนึง ลูกยางอะนั่งแทนไหมนั่งพอดีเลยใช่ไหม ลูกยางก็เสมอนั่งพอดีเลยนะฮะ อืม เสมอนั่งพอดีเป๊ะ เดี๋ยวต้องดูข้างนู้นไม่รู้ว่ารถเอียงหรือเปล่าถ้ารถเอียงอาจจะมีนั่งข้างหนึ่งอีกข้างไม่นั่งนะครับ แหมช่วงล่างบึกบึนมากๆเลย แหนบก็ต้องเยอะพอสมควร สี่ตันจะไม่อยู่แล้วมั้งถ้านั่งแบบนี้นะน้องไว้
ครับ <laughs> น่าจะไม่อยู่แล้ว
<laughs> เนาะใช่ไหม เพราะว่าแลดูหนักอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ดูช่วงล่างนะครับนะช่วงล่างแหนบแอนลงมาเยอะอยู่เหมือนกันก็ต้องถือว่าหนักมาก
ข้างนี้นั่ง นั่งเลยครับ
นั่งพอดีเหมือนกัน
นั่งเป๊ะเลยครับ
อืม ถ้านั่งก็ถือว่าถ้าสี่ตันสี่ตันกว่าแล้วนั่งเนี่ย ก็อาจจะแหนบไม่พอ แต่ถ้าแหนบระดับนี้จะไม่พอเชียวเหรอระดับสี่ตันสี่ตันกว่า สิบแปดมิลห้าแผ่นนะ ของเดิมอีกสาม อืมอันนี้น่าคิดนะฮะ ต้องเป็น ต้องเป็นโจทย์ที่น่าคิดแล้ว เพราะว่าขนาดใส่ลูกยางบางนะครับนะฮะ โอ้แต่เราใส่ตรงเตงย่อด้วยแล้วข้างหน้าเราก็ย่อด้วยน้องไว้ดัดแหนบด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ปะ
ดัดนิดนึงครับ
ดัดดัดแหนบไอ้แหนบตัวบนใช่ปะ
ใช่
แหนบคู่บนคู่บนคือดัดให้มันต่ำลงมา
ใช่ครับ
อ๋อมีหน้าล่ะ รถถึงต่ำลงมาเยอะ
ความสูงครับต่อย่อเลยครับ
อืมอืมใช่ใช่ เดี๋ยวเรามีคลิปรถเปล่าอยู่นะครับนะฮะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูคลิปรถเปล่านะว่า อ่ารถน้องไว้เนี่ยเวลารถเปล่าๆของเขาเนี่ยเขาจะไม่สูงเท่าไหร่เหมือนกัน ก็ถ้าถ้าขับในทรงนี้ก็จะกระดึกกระดึกหน่อยๆฟิลเป็นไงมั่ง ขอถามหน่อย
ก็ถ้าเจอถนนเป็น คลื่นก็กระเด้าครับ <laughs> ใช่ครับ
กระเด้ากระดึกกระดึก
<laughs> กระดึกกระดึกเลยถ้าเจอถนนเป็น เนินครับ
อืมอืม เอาละนะฮะวันนี้น้องไว้ก็จะมุ่งหน้าไปทำงานแล้วครับนะฮะรถคอกนะครับก็ เนาะเพื่อนๆคนไหนที่เจอผมนะครับอยากให้ผมรีวิวรถหนักนะครับเพื่อเอารถหนักมาแชร์ประสบการณ์กันก็ โบกมือดักฝากมือเรียกได้สะกิดได้นะครับนะฮะ การเดินทางจากตรงนี้ไป ใช้เวลานานเท่าไหร่น้องไว้จากนี้ไป
สี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมง
ครับ
อ๋อเนี่ยขับรถหนักอีกสี่ชั่วโมงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะเอาละครับก็เดินทางปลอดภัยให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนึง นี่ครับทรงรถหนัก อยู่ประมาณนี้เลย รถคอกก็จะอยู่ทรงนี้แล้วครับนะฮะเดี๋ยวนี้น่าจะเชิดนิดนึงแล้วก็ ท้ายก็ต่ำฝากไว้ด้วยครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องไว้ด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ